อนันตะสิบสาม อนันตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิ อิสิปตเนมิคทาเยตันตะโข ภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอมันตเตสิ รูปังภิกขเวอนันตา รูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตา อภวิสสะ นะยิทังรูปังอภาทายะ สังวัตเตยะลัพเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสิติยัสมา จะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายะ สังวัตตินะจะลัพพติรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสิติ เวทนาอนัตตา เวทนาจะหิทังภิกขเว อัตตาอภาวิสสะ นะยิทังเวทนาอภาทายะ สังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสิติ ยัสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตา ตัสมาเวทนาอภาทายะ สังวัตตินะจะลัพพติ เวทนายะเอวังเมเวทนา โหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสิติ สัญญาอนัตตาสัญญาจาหิทังภิกขเว อัตตาอภวิสสะอภวิสสะนะยิทังสัญญาอภาทายะ สังวัตเตยะลัพเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสิติยัสมาจะโขภิกขเว สัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอภาทายะ สังวัตตินะจะลัพพติ สัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสิติ สังขาราอนันตา สังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตา อภาวิสังสุ นะยิทังสังขาราอภาทายะ สังวัตเตยุงลัพเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราเอโหตุ เอวังเมสังขารามาอโหสุนติยัสมาจักโขภิกขเวสังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอภาทายะ สังวัตตินะจะลัพพติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอโหสุนติ วิญญาณังอนันตา วิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นะยิทังวิญญาณังอภาทายะสังวัตยะลัพเพทะจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติ ยัสมาจะโขภิกขเว วิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอภาทายะ สังวัตตินะจะลัพพติ วิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติ ตังกิงมัจยะถะภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวา ติ อนิจจัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตังสะมะนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิงมัจยะถะภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังปวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสะมะนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิงมัจยะถะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาวาติอนิจจาวา ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสะมะนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิงมัจยะถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาวาติอนิจจา ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสะมะนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิงมัจยะถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาวาติอนิจจัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวาตัง วาติทุกขัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสะมะนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเต ตัสมาติหังภิกขเวยังกิจจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนัง อัจฉตังวาพหิทาวาโอราริกัง วาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเม เมโสอัตตาติเอวะเมตังยาถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถัพพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตะ ยะถาภูตัง สัมมัปปัญญายะ ทัฏฐัพพัง ยากาจิสัญญา อะตีตานาคะตะปัจจุปันนา อัจฉตาวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หินาวา ปณีตาวา ยะทุเร สันติเกวา สัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยะถาภูตัง สัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง เยเกจิสังขารา อะตีตานาคะตะปัจจุปันนา อัจฉตาวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หินาวา ปณีตาวา เยทุเร สันติเกวา สัพเพสังขารา เนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยะถาภูตัง สัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง ยังกิจจิวิญญาณัง อะตีตานาคะตะปัจจุปันนัง อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมังวา หินังวา ปณีตังวา ยันทุเร สันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยะถาภูตัง สัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง เอวังปัส ปัสสังภิกขเว สุตวา อริยสาวโก รูปัสมิงปินิพพินทติ เวทานายาปินิพพินทติ สัญญายปินิพพินทติ สังขาเรสุปินิพพินทติ วิญญาณ นัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติ วิราคา วิมุจจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมิติญาณังโหติ ขีณาชาติ วุสิตัง พรัหมจริยัง กตังกะระณิยัง นาปะรัง อิฏฐัตตายาติ ปชานาตีติ อิธมาวะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา ปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยาการะนัสมิง ภัญญมาเนปัญจวัคคียานัง ภิกขุนังอนุปาทายะ อาสะเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิละ วัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกาธาตุหิ เทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อะทะโขจะตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภควา สังเกสุวิหารติกปิละ วัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติภควตังสัน ทัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนุนะมะยัมปิเยนะภควเตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกะคาถา ภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะภะละวาปุริโส สัมมัญชิตังวาพาหังปะสาเรยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิ เชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตาระหิตาภควโตปุระโตปาตุระสหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสงเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอะคะตัมหะอิมังธัมมะสมะยังทักขิตาเยวะอปะระชิตะสังคันติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตะภิกขโวสมาทะหังสุงจิตตังอัตตาโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตะนิคะ เหตวาอินทรียานิลักขันติปทิตาติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปาลีคัง อินทคีลัง โอหัจจะมะเมชา เตจะรันติ สุทธาวิมาละจักขุมตาสุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเตคะมิสสันติ อะปะยะภูมิงปะ หายะมะนุสังเทหัง เทวกายังปะริ ปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภูเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุ โลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตามัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวะตานัง เอตปะระ มาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัทธานัง อะระหัน โต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติเสยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ เทริสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ ตังสุนาทะสาธุกังมะนะสิกะโรธะภาลิสสามีติ เอวัมภันเตติโขเตภิกขุ ภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถาภุมมาตทัสสิตา เยสิตา คิริคัมภรัง ปะหิตตตา สมาหิตา ปุถุสิหาวะลัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปปัสสนะมะนาวิลา ภิญโญปัญจ สะเตยัตตวา วเนกปิละวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต เทวกายานังอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเตจะตะปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะ สาสนังเตสัมปาตู ละหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเกสะตะมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริง สตังเอเก สหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนะตะมัทธขุง ทิสาสภาภุตา อาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิคิราหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมา กปิลวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวาตายักขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสตาคิราติสาหัสสายัคขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายัคขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามินตาปัญจตะสตายัคขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลโลชะไคโกเวปุลสะนิเวสานังพิญโยนังสตะสหัสสังยัคขานังยะ ปะยิรูปาสติกุมพิโลราชไคโกโสปาคะสมิติงวานังปุริมัจจะทิสังราชาตะทะรัตโถปะสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภาลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรูโหตปาสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภาลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปัจฉิมัจจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภาลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุ เวโรตัปปะสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภาลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปุริมะทิสังตะทะตะรัตโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตตะรังทิสัง จัตตาโรเต มหาราชาสมันตาจาตุโรทิสา ทันทละมานาอัฏฐสุง วะเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกา สทามายากุเวนทุเวนเทนทุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกะมะเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะ มาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโข เจวะติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐขูนาภาสนาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสะตะลาอาคูปายาคาสห ยาติพิยามุนาทะตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสหรันติ ทิพาทิชาปคิ วิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตนาทา นาคราชานะมาสิ สุปันนะโตเขมะมะ กาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสระนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโร วาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจิสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังพาหุพัทธ มุปากมุงสัมมโยธานิ ภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง โอ้ย อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโย วายโยตถาคะมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโม วะยะสะสา สหเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยามาจัตทันสูปนิสาเทวาจัตถมาคูปุรขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตา นักขิตา นิปุรขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวะสูนังวะสาโวเสโทสโกปาคะปุรินทโททะ เลทะเสเตทะสาทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูสหภูเทวาชาละมัค คิสิขาลิวา อริ ทกาจะโลชาจะอุปมาปุพพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอชุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสา มนุ สุตมา ขิทาปทูสิกา อาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิต วาสิโนปาราคา มหาปาราคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนะนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนาสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหาราคชามิสกาจะยะสัสสิโนทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทะเสเตทะสาทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสิโนลัม สัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอาทาคูปารามินตาทะเสเตทะสาทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทัสเสเตเทวานิกายาสัพเพนานันตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทัส สะทิสา สะหะ ปะวุฏฐะชาติมะคีลัง โอฆะติณณะมะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทันวัง อะสิตาติตัง สุภัมมา ปะระมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมะโตสหะ สันนังกุมารโรติสโสจะ โสปะคะ สะมิติงวะนัง สหัสสะพรัหมะโลกานัง มหาพรัหมาภิติฏฐะติ อุปะปันโนชุติมันโต ภิสมากายโย ยะสัสสิโส ทะเสถะ อิสสะลาอาคู ปัจเจกะวะสะวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเท เทเวสัพพัมมะเกมะระเสนาอภิกามิงปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอทะคันหะถะพันธะถะ ราเคนะพันธะมัตถุโว สะมันตาปะริวาเรถะ มาโวมุจจิตตะโกจิ นัง อิติอัฏฐะมหาเสโน กันหะเสนังอเปสยิ ปานินา ตะละมาหัจจะสะล่างกัต วานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ทานะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสรเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจาอะปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสะนังวีตาราเคหิปะกามุง เนสังโลมัมปิอิชะยุง สัพเพวิ ชิตะสังคามา ภยาตีตา ยสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวเกเตชะเนสุตาติ